หนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบ
เขาจะให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือรู้ไหม อ่ะลองเขียนรูปทรงที่ครูบอกว่ามีรูปอะไรบ้างรูปทรงอ่ะ
รูปทรงคือ คืออะไรคะนักเรียน
อ่าทวนนะทวนนะ เอามา มาครับ What is it? อ้าว It a อ่า It a horse. อ่า It can run. ต่อไปนะครับ Next, it อะไรครับ สุดท้าย It fast. อ่า ต่อไปโลมานะ What is it?
What is it?
อ่าตอบครับ
It
อ่า It a dolphin. It can swim.
ไปแล้วแจ๋วเลย
นักเรียนคิดเก่งมากเลยว่าเนี่ยเอาสี่ไปหารนะคะลูกส่วนละเท่าไหร่ ส่วนละสี่สิบ สี่สิบ ส่วนละสี่สิบได้กี่ครั้ง ได้กี่ส่วน ได้สามส่วน แล้ว เพราะฉะนั้น ต้องมีความรอบคอบนะคะ รอบคอบในการวิเคราะห์พิจารณาโจทย์ให้หาอะไรนะคะ ต้องวิเคราะห์ให้แม่นยำ เพื่อที่จะวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบได้อย่างถูกต้อง อ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และเราบอกว่าสิ่งที่โจทย์ถาม
เร็วเป็นตามเงื่อนไขที่เราดูเมื่อกี้ไหมคะ เมื่อกี้เป็นแบบไหนคะ เมื่อกี้มีการรอแวบหนึ่งรอแวบหนึ่งรอใช่ไหมคะ อ่ะเมื่อกี้เป็นแบบนี้ เมื่อกี้เป็นแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนแวบ แวบแวบมีจังหวะ แสดงว่า สิ่งที่เราทำ
นี่ของใครนัดได้เต็มสิบสองข้อ
นัดนายเขียนตัวอะไรนะ
เรียบร้อย
สยองแค่ไหนก็เอาคนกันเพ่นกันละ โอ้โหโคตรจะหยองไง
หนูปั้นตัวอะไรครับ
ฮักกี้วอกกี้
โอ้โห สวยงาม สวยงามสวยงาม
มันอยู่ในเกม Poppy Playtime
นี่นะ
ตัวสยองที่สุด
ปั้นขาย ปั้นขายได้ไหมเนี่ยผอขอซื้อได้ไหม
โหมันนู่นในโรงงาน
แต่ใครทานข้าวแล้วมานั่งดูการ์ตูน
น้ำอยู่นักเรียน ผู้หญิงสองคนก็ไม่มีลูกนี่ พอไม่มีลูกทำยังไงเด็กมันลอยน้ำมาก็พากันดีใจเอาเอาเด็กทารกคนนี้ ไม่มีใครพูดว่าเป็นพ่อเป็นแม่เศรษฐีเก็บเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยง เขาเรียกว่าบุญไหม เออเขาเรียกว่าบุญบุญ
เสื้อ เสื้อตัวไหนล่ะ เสื้อสีเหลือง ลูกปิงปอง ลูกปิงปองลูกไหนล่ะ ลูกปิงปองให้เป็นสีขาว
ผู้หญิงเสื้อเหลืองกำลังตีลูกปิงปองสีขาว นักเรียนสังเกตเห็นคำที่คุณครู
อ่ะเดี๋ยวครูเปิดในแอปให้ก่อนในถ้าแอปนั้นมันมันนะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเราจะมี มุมยอดใช่ไหมคะด้านประกอบมุมยอดในข้อนี้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสี่รูปสี่รูปก็คือรูปที่หนึ่งรูปที่สอง
ใครเป็นโควิดไม่เป็น พอเราไปคบกับเขาเราเป็นกับเขาปุ๊บเราก็โอกาสเป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำไปแล้วเราก็เสียโอกาสทางการศึกษาว่าอ้าไม่ได้มาโรงเรียนเพราะเป็นเสี่ยงต่ำรู้สึกเสียใจว่าเราเสียโอกาสไหม รู้สึกเออ ก็ยังดีมีจิตสำนึกมากเนาะ เออไหนลุกขึ้นมาที่อยู่ไหนใครไม่ได้บ้างยกมือที่กักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะใครเป็นโควิดไม่เป็นพอเราไปคบกับเขาเราเป็นกับเขาปุ๊บเราก็โอกาสเป็นเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำไปแล้วเราก็เสียโอกาสทางการศึกษาว่าอ้าไม่ได้มาโรงเรียนเพราะเป็นเสี่ยงต่ำรู้สึกเสียใจว่าเราเสียโอกาสไหมรู้สึกเออก็ยังดีมีจิตสำนึกมากเนาะเออไหนลุกขึ้นมาที่อยู่ไหนใครไม่ได้บ้างยกมือที่กักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ